ดวงของชาวราศีพฤษภ ในเดือนกรกฎาคม 2568 ซึ่งชาวราศีพฤษภ จะมีความโดดเด่นในหลายด้านดังนี้ ดวงการงาน ดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์ โคจรอยู่ในเรือนการเงินราศีมิถุน ในขณะที่ดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนพันธุราศีสิงห์ ส่งผลให้มีพลังในการขับเคลื่อนงาน มีเกณฑ์ได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือมีโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และลงมือทำงานอย่างจริงจัง งานที่ทำอยู่ได้รับความสนใจและมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง การแสดงศักยภาพ และสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ดวงการเงิน ดาวพฤหัสเป็นดาวศุภะและเป็นดาวการเงิน โคจรอยู่ในราศีมิถุน แสดงว่าการเงินจะมีความคล่องตัวเป็นพิเศษ มีเกณฑ์รายรับได้จากช่องทางใหม่ๆ หรือมีโชคลาภ เข้ามามาก รวมถึงผลกำไรที่ไม่ได้คาดคิด การลงทุนที่เคยทำไว้เดิม ให้ผลตอบแทนที่ดี และควรลงทุนเพิ่มเติมในระยะยาวเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน ดวงด้านความรัก ดาวศุกร์โคจรอยู่ในราศีพฤษภ ร่วมกับดาวมฤตยู ส่งผลให้ความรักในช่วงนี้อาจมีความเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึง สำหรับคนโสด มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ และคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจมีบุคลิกที่น่าสนใจ และไม่เหมือนใคร ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้และทำความเข้าใจกัน สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์อาจมีความตื่นเต้น หรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องปรับตัวเข้าหากันมากขึ้น และหากประคับประคองกันให้ดี ความรักจะมั่นคงและเข้าใจกันมากขึ้น